เอฟอย่าอย่าอย่าพี่ขอยืนข้างเต้ดีกว่า คุณฟุกต้องบอกได้ว่าน้องพีบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเจมเป็นก็จะเหลือคนเดียวนะครับ คนเดียวที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นพี่เบิร์ดไม่ก็เอฟนะฮะ เพราะฉะนั้นสงสัยสองคนนี้ไว้ก่อน ผมว่าเหลือคนเดียว killer ตอนเนี้ยจริง คุณฟุกล้อมด้วยล้อมด้วยผมตามหลังแบบจัด
ไม่นะ
ผมพูให้พี่เบิร์ดและจานฟุก
สืบเลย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  เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
จะ ping หรือไม่ ping อะไรก็ตามคาขากูเลยเอฟ
พี่พี่เอกพูให้พี่โปเต้อะ
คือเอฟแบบ
ถ้ากูไม่กดก็
เป็นจะไม่รู้จะเป็นคนยังไงแล้วมั้งเนี่ยเป็นบ่อยจะจัด
ปวดทุย
เป็นอีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ
เป็นบ่อยมาก
จบยังวะ
ตามทฤษฎี
ยังไงอ่ะ
เป็นบ่อยมากแบบห้าตาติด
พี่เจมส์เป็นคนฆ่ากล้าแล้วทำเป็นเดินหาศพถูกไหม
ไม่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 ได้ฆ่ากล้า
กายอย่าเพิ่งไปเล่นกีตาร์กลับมา
ไอเจมส์ก็เป็นเหรอเนี่ย
มึงแกให้กูทำอะไรอีกกูตายโคตรไวกูเปิด Guitar Hero เสียงกีตาร์เล่นเลยเมื่อกี้แบบอย่างเหงา
เอฟจะไม่แบ่งให้คนคนอื่นเล่นบ้างหรอเอฟ
ไม่แต่ไอ้ช็อตที่แพทแม่งเดินเหยียบศพผมผ่านไปไม่ report ที่ผมกำหมัดจริงแบบโอ้โหไอ้ขี้แค้น
น้องไก่กล้าแม่งพลาดประตูอ่ะ
ใช่ คือประตูมันหนีบปิดต่อหน้าผมอ่ะพี่
น้องไก่โดนประตูหนีบ อันนี้ใครยังไม่เคยเป็นบ้างเนี่ย